สวัสดีครับ เราจะพูดถึงดวงมหาปัญญา ซึ่งเรียกว่าดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวประธานแห่งฝ่ายสุภเคราะห์ มากุมลัคนาของคนลัคนาราศีกรกฎนะครับ ณ ตรงนี้เนี่ยพฤหัสบดีเป็นดาวที่เรียกว่ามหาอุดนะครับ ก็คือตำแหน่งที่มีพลังงานสูงสุดใน สิบสอง ราศีนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎมีเลขห้าอยู่ในช่องเดียวกับลัคนานะครับ ถือว่าเป็นคนที่มีความโชคดีเป็นอย่างยิ่ง มีสติปัญญาสูง และมีโชค เพราะว่าดาวพฤหัสบดี ถือว่าเป็นประธานของดาวฝ่ายสุภเคราะห์ครับ พฤหัสบดีตรงนี้ได้ตำแหน่งที่เรียกว่ามหาอุดหมายถึงตำแหน่งที่มีพลังงานสูงที่สุด และก็เมื่ออยู่ในราศีกรกฎที่เป็นราศีแห่งการดูแลและก็การปกป้องนะครับ เป็นราศีแห่งครอบครัว ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุด แล้วก็จะส่งผลที่ดีให้สติปัญญาให้ความสูงส่งแก่ดวงชะตาเป็นอย่างดีครับ คนกรกฎซึ่งเป็นคนที่ชอบดูแลและมีเมตตาต่อผู้อื่นอยู่แล้ว เมื่อมีดาวแห่งสติปัญญาและความเมตตามากลุ่มลัคนาอยู่ ทำให้ความเมตตาและสติปัญญาคูณสองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดนะครับ ทำให้ชีวิตของคุณได้รับโอกาสดีๆที่เข้ามาโดยสม่ำเสมอนะครับ เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง พฤหัสมาจากอริและสุภะนั่นหมายความว่าคุณจะสามารถแก้ปัญหาได้ดี แม้ปัญหาจะเข้ามาก็จะมีผู้สนับสนุนช่วยเหลือ และทำให้คุณสามารถผ่านพ้นไปได้อย่างประสบความสำเร็จเสมอนะครับ นอกจากนี้จะทำให้คุณเป็นคนโชคดีและมีความสุข เพราะว่าดาวพฤหัสบดีถือว่าเป็นดาวแห่งสติปัญญาและการคุ้มครองที่ดีที่สุด สำหรับคนที่มีดาวพฤหัสบดีกุมลัคนาในราศีกรกฎ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ คุณมีพรจากสวรรค์มาให้คุณประสบความสำเร็จและได้รับสิ่งดีๆในชีวิตครับ